อันยอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป็อปคอร์นรสชีสค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยซีรี่ย์เรื่อง Hotel Del Luna คำสาปจันทรา กาลเวลาแห่งรักค่ะ
귀 신. 너 이제 우리 호텔 안 오면
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายหนุ่มถูกพ่อของเขาขายให้มาเป็นผู้จัดการโรงแรมผีสิง โดยมีเจ้าของโรงแรมเป็นนายหญิงแสนสวยที่ชอบใช้เงินช้อปปิ้งจนโรงแรมเริ่มขาดทุน แถมเหล่าผีที่มาใช้บริการยังมีแต่ภารกิจยากๆเข้ามาให้พวกเขาช่วยแก้ แล้วเขาจะสามารถบริหารโรงแรมได้หรือไม่ หรือเขาจะตกหลุมรักนายหญิงซะก่อน ไปร่วมลุ้นกับภารกิจผีๆได้ในสปอยซีรีส์เรื่อง Hotel Del Luna คำสาปจันทรา กาลเวลาแห่งรักค่ะ
그 래서 내 맘에 쏙 들어. 호텔 델루나 7월 13일 첫 방송.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ก่อนที่จะไปดูสปอยซีรีส์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ จางมันวอนนางเอกของเรื่อง เธอเดินทางมาถึงโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง เพื่อถามทางไปยังโรงเตี๊ยมจันทราซึ่งเป็นโรงเตี๊ยมที่สามารถปลอบประโลมวิญญาณของคนตายได้ เพราะว่าเธออยากจะพาวิญญาณของคนที่เธอทำให้ต้องตายไปพักที่นั่น แต่ในตอนที่เธอกำลังคุยกับเถ้าแก่โรงเตี๊ยมอยู่นั้น จู่ๆก็มีกองทหารขี่ม้าเข้ามา หวังเพื่อจะฆ่าเธอ แต่ในตอนที่พวกเขากำลังพุ่งเข้ามา จู่ๆกองทหารก็สลายหายไปต่อหน้าต่อตาเธอทำเอาเธองงไปเลย เพราะจริงๆ แล้วกองทหารเหล่านั้นก็คือเหล่าดวงวิญญาณที่ถูกเธอฆ่า จนในที่สุดความแค้นและบาปที่เธอทำมา ก็ส่งผลให้เธอต้องชดใช้ โดยถูกตรึงวิญญาณไว้กับต้นไม้จันทราที่จองจำเธอเอาไว้ให้เป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมจันทราจนผ่านมาหลายพันปี จากเจ้าของโรงเตี๊ยม สู่นายหญิงของโรงแรมจันทราในปัจจุบัน และในคืนพระจันทร์เต็มดวงคืนหนึ่ง จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านโรงแรมจันทรา และแวะนั่งพักที่หน้าโรงแรม แล้วก็มีผีสาวเดินผ่านหน้าเขาเข้าไปในโรงแรมทำให้เขาลองแอบเข้าไปในโรงแรมดูบ้าง แต่ในตอนที่เขากำลังเดินสำรวจโรงแรมอยู่นั้น พวกเจ้าหน้าที่ของโรงแรมก็ดูกระวนกระวายใจมากที่เห็นเขา เพราะว่าเขาเองยังไม่ตาย แต่เป็นเพียงแค่วิญญาณที่หลุดออกมาจากร่างเท่านั้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบหาทางไล่เขาออกไป ก่อนที่ดวงวิญญาณของเขาจะได้ติดอยู่ที่โรงแรมนี้และได้ตายจริง ๆ ในตอนที่เขากำลังเดินชมสวนของโรงแรมอยู่นั้น เขาก็ดันไปเจอเข้ากับต้นไม้จันทราที่กำลังออกดอกสวยงามทำให้เขารีบเอื้อมมือไปเด็ดมันออกมา และเขาก็โดนนายหญิงจางจับได้ว่าเขาแอบขโมยทั้งดอกไม้และงูทองคำแถมเขายังไม่ตายอีกด้วย ผมขอโทษครับ ยกโทษให้ผมด้วย ผมสมควรตายครับ งั้นนายก็ตายซะสิ แต่ว่าผมยังตายตอนนี้ไม่ได้ครับ ลูกชายรอผมอยู่ ก็ได้ งั้นฉันจะไว้ชีวิตนาย นายหญิงจางยื่นข้อเสนอว่าจะไว้ชีวิตเขาแลกกับการที่เขาต้องยกลูกชายให้กับเธอ ในตอนที่ลูกชายของเขาอายุครบ 20 ปี และเขาก็ฟื้นขึ้นมาจากความตาย ที่โรงแรมจันทรา ผีตำรวจสาว เธอเข้ามาพักที่โรงแรมหลังจากที่ตายในหน้าที่ เพราะว่าคุณเป็นคนดี พักที่นี่สัก 2-3 วัน แล้วคุณจะได้ขึ้นลิมูซีนไปโลกหน้าค่ะ ฉันยังไปไม่ได้ค่ะ หลายคนที่มาที่นี่ก็พูดแบบนี้ นายหญิงจางเลยถามเธอว่าอยากจะให้โรงแรมทำอะไรให้เป็นพิเศษหรือเปล่า ผีตำรวจสาวเลยบอกเธอว่าเธออยากที่จะจับคนร้ายที่เธอตามจับอยู่ แล้วก็เอาเขาไปลงโทษให้ได้ วันต่อมาที่พิธีมอบรางวัลนักธุรกิจดีเด่นของนายกเทศมนตรี จู่ๆเขาก็โวยวายขึ้นมาเสียงดัง ว่ามีผู้หญิงถือปืนลูกซองกำลังเดินเข้ามาในงาน ซึ่งนั่นก็คือนายหญิงจางนั่นเอง แล้วเธอก็ยิงปืนใส่เขาไปหนึ่งนัด แต่ก็ไม่ได้มีบาดแผลเกิดขึ้น แถมเขายังได้เจอกับผีตำรวจสาว ที่เธอตามมาจับเขาถึงที่ทำเอาเขาโวยวายลั่นงานทำให้ทุกคนคิดว่าเขาบ้าและเห็นภาพหลอน แต่จริงๆแล้วนั่นเป็นการกักขังเขาเอาไว้ในโลกของภาพหลอน แทนการจับเข้าคุกนั่นเอง พอภารกิจสำเร็จ นายหญิงจางก็ได้รับค่าตอบแทนเป็นเพชรกองเบ้อเริ่ม เธอดีใจมากเพราะว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการช้อปปิ้งของเธอ แต่ผู้จัดการก็กลับเอาเพชรของเธอไปจนหมด เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กที่เธอซื้อมาจากหัวขโมยคนนั้น พอหัวขโมยเห็นว่ามีเงินก้อนโตโอนเข้าบัญชีของเขา เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาได้ขายลูกชายตัวเองไปแล้วจริงๆ ทำให้เขารีบออกตามหาโรงแรมจันทราเพื่อจะยกเลิกสัญญานั้น แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามหาทางเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนเวลาก็ล่วงเลยมาถึงปัจจุบัน กูชันซองพระเอกของเรื่อง ซึ่งก็คือเด็กผู้ชายคนนั้นที่ถูกพ่อของเขาขายให้กับนายหญิงจาง เขาเติบโตมาอย่างดี และกลับมาทำงานเป็นผู้จัดการโรงแรมหรูที่เกาหลี หลังจากผ่านไปแล้ว 20 ปี เพราะว่าพ่อของเขาขอให้เขาไม่กลับมาที่เกาหลีเป็นเวลา 20 ปี พอครบกำหนดเขาก็เลยรีบกลับมาในทันที แต่เขาก็ยังหนีนายหญิงจางไม่พ้น เพราะว่าเธอยังส่งดอกไม้มาเป็นของเตือนใจเขาในทุกๆวันเกิด โดยของขวัญวันเกิดปีนี้ เขาได้รับทั้งดอกไม้ แถมได้รับบัตรเชิญจากโรงแรมจันทราเพื่อจะไปทำงานเป็นผู้จัดการที่นั่นด้วย แล้วในตอนที่เขากำลังนั่งรถไฟใต้ดินเพื่อกลับบ้านอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ได้เจอกับนายหญิงจางที่นั่งรอเขาอยู่พร้อมกับดอกไม้ในมือของเธอ คุณใช่ไหมครับ คนที่ซื้อผมไป นายเตรียมตัวมาพร้อมแล้วสินะ แล้วเธอก็บอกให้เขามาทำงานที่โรงแรมจันทราได้แล้ว พ่อบอกว่าคุณเป็นคนน่ากลัว ถ้าผมไม่ไปกับคุณ คุณจะฆ่าผมเหรอครับ นายนี่ไม่กลัวฉันเลยสินะ พอได้ยินแล้วว่าเขาขอปฏิเสธที่จะไปทำงานกับเธอ เธอก็เลยให้ของขวัญวันเกิดพิเศษกับเขาไป นั่นก็คือตาที่มองเห็นผีได้นั่นเอง พระเอกกลัวมากหลังจากที่ได้เจอกับนางเอก เขาเลยรีบกลับบ้านเพื่อเก็บกระเป๋ากลับไปเมืองนอก แต่ในตอนที่เขากำลังยืนรอแท็กซี่อยู่นั้น เขาก็เจอกับผีสาวแว่นตาดำที่ยืนอยู่แถวนั้นพอดี แต่เขากลับไม่รู้ว่าเธอเป็นผี ขอโทษนะครับ พอดีผมรีบ ผมขอไปก่อนนะครับ คุณก็เห็นนี่ครับว่าผมมายืนรอก่อน ฉันไม่เห็นค่ะ ฉันมองไม่เห็นคุณเลย และเขาก็ต้องช็อกเพราะว่าเธอเป็นผีไม่มีตา แล้วเธอก็เริ่มไล่ตามเขาไปเรื่อยๆ จนเขากลัวเอามากๆ นายหญิงจางตามมาสังเกตการของขวัญวันเกิดพิเศษที่เธอให้กับเขาไปด้วยความสนุกสนาน สุดท้ายแล้วเธอก็มาช่วยปิดปากเขาไว้ เพื่อจะไล่ผีสาวไม่มีตาออกไป คุณส่งเธอมาตามผมเหรอครับ เปล่านะ เธออยู่ที่นั่นเอง แต่นายดันเห็นเธอได้ไงล่ะ เธอเป็นตัวอะไรล่ะครับ ก็เป็นผีไงล่ะ พระเอกตกใจมากที่สามารถมองเห็นผีได้ แต่นางเอกกลับยุ่งอยู่กับการหาร้านอาหารชื่อดังที่เคยออกทีวี ที่ร้านเกี๊ยวชื่อดัง พระเอกถามนางเอกว่าเขาต้องมองเห็นอะไรที่น่ากลัวแบบนี้ตลอดเวลาหรือเปล่า นางเอกเลยบอกเขาว่าเขาโชคร้ายหน่อยที่เจอผีตัวแรกก็น่ากลัวเลย แต่ผีปกติก็ไม่ได้น่ากลัวทุกตัวหรอกนะ โดยผีแต่ละตัวก็ล่อนเล่ไปทั่ว เพราะว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองตาย หรือไม่ก็กำลังหมกมุ่นกับบางอย่างที่ตัวเองชอบอยู่ แล้วคุณล่ะครับทำไมไม่เห็นเหมือนคนตายเลย ก็ฉันยังไม่ตายหรอก ฉันก็แค่ติดอยู่ที่นี่น่ะ หลังจากนั้นนายหญิงจางก็สั่งให้พระเอกข้ามถนนไปซื้อชานมไข่มุกมาให้เธอ แล้วเธอก็ได้เจอกับนายกเทศมนตรีที่ถูกเธอทำให้เป็นบ้า เขาแค้นเธอมากที่ทำกับเขาแบบนั้น จนเขาหยิบฉมวกขึ้นมาแทงเธอจนติดกับเสาไฟฟ้า แล้วเขาก็วิ่งหนีไป ทันใดนั้นพระเอกก็วิ่งเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดี ฉันจะให้โอกาสที่สองกับนาย ถ้านายอยากหนีไปก็หนีไปซะ เธอพูดทั้งๆที่ยังมีฉมวกปักคาอกอยู่ ถ้านายหันหลังกลับไปตอนนี้ ฉันจะหายไปจากชีวิตนายตลอดไป แล้วพระเอกก็รีบวิ่งออกไป แต่แทนที่เขาจะหนีไป เขากลับรีบวิ่งเพื่อไปเอารถเข็นมาพาเธอไปส่งโรงพยาบาล แล้วจู่ๆนางเอกก็ดึงฉมวกออกโดยไม่มีเลือดสักหยด และเพราะความใจอ่อนของพระเอกก็ทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะหนีออกไปจากนางเอก ฉันให้โอกาสนายหนีแล้ว แต่นายไม่ไป ถ้านายจะไปตอนนี้ ฉันจะฆ่านายซะ พระเอกโวยวายใหญ่โต เพราะคิดว่านางเอกฆ่าลุงที่มาทำร้ายเธอ แต่ความจริงแล้วเขาเป็นแค่วิญญาณร้ายที่ตามอาฆาตนางเอกก็เท่านั้น พระเอกกลัวมากถึงขนาดที่เข้าไปเก็บรองเท้าที่อยู่ใกล้กับซากของผีร้ายไม่ได้ เขาเลยขอร้องให้นางเอกช่วยหยิบรองเท้าให้หน่อย งั้นทำไมนายไม่เริ่มเรียกฉันว่านายหญิงล่ะ แต่ว่าคุณไม่ใช่นายหญิงของผมนี่ครับ ผมบอกแล้วว่าจะไม่ไปทำงานที่โรงแรมของคุณ งั้นแสดงว่าตอนนี้นายคงไม่กลัวแล้วสินะ แล้วเธอก็เดินจากไป นายหญิงจางพาพระเอกมาซื้อรองเท้าคู่ใหม่ แต่พวกเขาก็ยังทะเลาะกันเรื่องสีของรองเท้า ฉันซื้อรองเท้าให้นายแล้ว เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็มาทำงานที่โรงแรมด้วย คุณจะให้ผมไปทำงานอะไรที่โรงแรมล่ะ นางเอกเลยบอกกับเขาว่า เขาจะได้ทำงานปลอบประโลมวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว โดยที่ยังมีความคับข้องใจอยู่ แล้วเธอยังเล่าให้เขาฟังอีกว่า พอคนเราตายแล้ว วิญญาณก็จะออกจากร่าง พวกเขาจะต้องข้ามสะพานเหนือแม่น้ำซานซู เพื่อไปยังอีกโลกหนึ่ง แต่ก็อาจจะมีวิญญาณบางตัวที่หาทางไปไม่ได้ แล้วต้องติดอยู่ในโลกนี้ ซึ่งก็คือเหล่าลูกค้าของโรงแรมจันทรานั่นเอง งั้นคุณจะบอกว่าแขกของโรงแรมคุณมีแค่ผีงั้นเหรอครับ คุณเลยทำให้ผมมองเห็นพวกเขาได้ มาที่โรงแรมจันทราสิ มาอยู่ข้างๆฉัน แล้วนายจะปลอดภัย แต่ก่อนที่นางเอกจะขึ้นรถกลับไป พระเอกก็ถามขึ้นมาว่า แล้วคุณล่ะครับ คุณอยู่เพื่ออะไร พอได้ยินแบบนั้นนางเอกก็นิ่งไปเลย เช้าวันต่อมา พระเอกมาถึงหน้าโรงแรมจันทราและได้พบกับผีเบลบอย อ๋อ คุณเป็นผู้จัดการคนใหม่นี่เอง ผู้จัดการกูชานซอง ผมยังไม่ได้รับตำแหน่งนั้นครับ แค่มาเยี่ยมชมเฉยๆ แล้วเขาก็พาพระเอกขึ้นไปพบนายหญิงจาง แต่ก่อนจะได้พบนายหญิง เขาก็ได้เจอกับผู้จัดการคนปัจจุบันของโรงแรมจันทรา คุณทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้วครับ ผมทำงานที่นี่มา 30 ปีแล้วครับ ผมเป็นคนธรรมดาคนเดียวในโรงแรมนี้ และคุณชานซองก็กำลังจะมาทำงานนี้ต่อจากผม พอพูดจบเขาก็เดินจากไป พอได้เจอกับนายหญิงเขาก็รีบถามออกมาว่า แล้วบริการของโรงแรมนี้มีอะไรบ้างล่ะครับ ไล่ผีงั้นเหรอ นายหญิงเลยเล่าให้เขาฟังว่าโรงแรมจันทราเป็นที่ที่วิญญาณจะมาพัก และทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำหรือทำสิ่งที่ค้างในใจตอนเป็นคน เพื่อที่พวกเขาจะจากโลกนี้ไปได้ โดยไม่มีอะไรติดค้างในใจ แต่ไม่ว่าพระเอกจะพยายามเสนอข้อตกลงอะไรก็ตาม เพื่อจะไม่ทำงานที่โรงแรมนี้ และเพื่อจะได้ตาที่ปกติของเขาคืนมา เขาก็ไม่สามารถสู้กับความดื้อของนายหญิงจางได้ จนวันต่อมาเขาก็มาทำงานที่โรงแรมหรูของเขาตามปกติ แต่ว่าเขายังคงมองเห็นผีอยู่ตลอดทำให้เขาหมดหนทาง ต้องมาช่วยนายหญิงจางทำภารกิจตามหาเสือตัวสุดท้าย ทั้งสองคนมาตามหาเสือที่บ้านของประธานโรงแรมที่พระเอกทำงานอยู่ แล้วในตอนที่พวกเขากำลังมองภาพวาดของสถานที่ที่เสือตัวนั้นเคยอยู่ จู่ๆกระจกทั้งห้องนั้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ เพราะพลังอาฆาตแค้นของเสือตัวนั้น ที่ประธานนำตัวมันมาจากเกาหลีเหนือ และวิญญาณของเสือนั่นเองที่เป็นต้นเหตุทำให้ท่านประธานต้องล้มป่วย พอพระเอกกลับมาที่บ้าน ก็ดันเจอเข้ากับผู้จัดการคนเก่าที่มารอคุยกับเขา ผู้จัดการพูดให้เขาฟังว่าโรงแรมจันทราทำให้ชีวิตของเขานั้นคุ้มค่า และโรงแรมจันทราเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ด้วยมาตรฐานของมนุษย์ และเขายังบอกอีกว่า ถึงแม้พระเอกจะกลัวและเกลียดโรงแรมแห่งนี้ แต่ถ้าพระเอกลองเปิดใจ และรวบรวมความกล้าเผชิญหน้ากับมัน พระเอกจะได้เจอกับคุณค่าที่แท้จริงเหมือนที่เขาได้เจอแน่นอน และเขาก็จากไปทิ้งให้พระเอกนั่งงงอยู่คนเดียว สุดท้ายแล้วผู้จัดการคนปัจจุบันก็เดินทางมาที่โรงแรมจันทราในฐานะแขกของโรงแรม ซึ่งก็หมายถึงเขาได้เสียชีวิตลงแล้ว เขาได้บอกลานายหญิงของโรงแรมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะขึ้นรถไปสู่อีกโลกหนึ่ง หลังจากนั้นนางเอกก็มาจัดการเรื่องเสือจนเสร็จสิ้น โดยที่เธอบอกให้วิญญาณของเสือย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในภาพวาดแทนที่ที่เขาเคยอยู่ เพราะที่นั่นไม่มีจริงในโลกนี้อีกต่อไป แล้วพระเอกก็เดินมาเจอกับผีสาวแว่นตาดำเข้า แต่คราวนี้เขาไม่ได้หนีเธอ แถมยังพาเธอไปส่งที่โรงแรมจันทราอีก เช้าวันต่อมาเขาก็มาทำงานที่โรงแรมตามเดิม แต่คราวนี้ดันเจอเข้ากับวิญญาณนักรบ ซึ่งเป็นวิญญาณอาฆาตแค้นที่สามารถจะทำร้ายคนได้ พอผีนักรบเห็นว่าพระเอกมองเห็นเขา เขาก็เริ่มไล่ล่าพระเอก แล้วในตอนที่ผีนักรบกำลังจะเอาดาบฟันพระเอกนั้น นายหญิงจางก็ตามมาช่วยเขาไว้ได้ทันพอดี แล้วเธอก็พุ่งเข้าไปเอาปิ่นปักผมปักไปที่ผีนักรบ และทำลายวิญญาณตนนั้นไป พระเอกที่ตกใจมากก็สลบไป แล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาในตอนกลางคืนที่ห้องทำงานของนายหญิงจาง คุณผู้จัดการกูเพิ่งเคยมาที่โรงแรมตอนกลางคืนเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ แล้วผีเบลบอยก็พาเขาขึ้นไปพบกับนายหญิงจางที่โถงของโรงแรมทำให้เขาได้เจอกับบรรยากาศของโรงแรมจันทราที่แท้จริง ซึ่งมันทำให้เขาอึ้งและทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว